โอเคท่าทางสัตว์
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
กลับด้านค่ะกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
หยุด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 
กลับด้าน
เฮ้ยเออท่ามันเยอะจริงเลย
เออ
อยู่ในวันครู
มันมีอายุหลายร้อยปี
ช้าง
ช้า ช้า
ช้าง
ช้าช้า
ช้าช้า
เดินช้าช้าๆ
เดินช้าๆก็
ๆอยู่ในวันครู
เป็นนิทาน เป็นนิทาน
อยู่ในวันครู เราต้องเดินผ่านตลอดเวลาไปกินข้าว
ตัวเหี้ย
จะเดินช้า
อ๋อม้าม้าม้า
ในลงในลง
ไม่ใช่หมา
อ๋อเต่าเต่า
เออ
เอา
อยู่ตามเสาสายไฟ
ชอบ
เสา
อ่ะ
เสาไฟอ่ะ
ไฟฟ้า
แม่เอ่อแม่กระเดว
อ๋อกระรอกกระรอก
ชีเป็นเดล
แม็กกระเดวเป็นปลาแมคเคอเรลชนิดหนึ่ง
ไอสัตว์กู แมกกาเดล
แฟนกูแฟนกู
เป็น เป็นเตย
อ๋อ
เป็นเลย
เป็นเตย
ยักษ์ยักษ์อ๋อมดมดมดตลกว่าตลกว่าอะไร
เก่งเก่งเก่ง
กาบกาบกาบ
เป็ดไก่
เออถูกเด็กกู เด็กกู
อ๋อ กวางค่ะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นตัวเอง
ไอ้
งี้งี้
หอย
เออ
หอย
มันชี้ไปทางไหนวะ
ผัดหอยอะไร
หอย
หอยลาย
เออ
ขึ้นวอ
ฮะ
ขึ้น
ขึ้น
เพื่อน
วอ
วอ
คางคก
เออ
เออ
วางเก่งมาก
โอ้โห
กู กู เลยคานเลยคานตัวใหญ่
เลยขาด
ตัวเหี้ย
เป็นนิทาน
อีกชื่อหนึ่งอีกชื่อ
คล้าย
วรนุช
หนึ่ง
ๆไม่
ตะกรวด
เออ
เออ กินกล้วย อะไรกินกล้วยสุภาษิต
หวันใจชำรุด
ช้างช้าง
ไม่ใช่
เจ้ามนุษย์ค้างข่าว
เออ
เธอนี่มึง
กู กูอะไร
เธอนี่มันสิบเอ็ด
อะ
กูเป็นคน
มันร่านไอ้แรด
เออ
อ๋อ
ไม่มี ไม่มีที่นี่ไม่มีเลย
แมวแมว
ที่นี่ไม่มีเลย ที่นี่ไม่มีเลยเออ
มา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 
มึง
หมี
เออ
หมดเวลา
เอาไม่ทัน
หมดเวลาพอดีสิบเอ็ดว้าวเก่งมากค่ะ
ระวังหล่น
นี่เลย
เพื่อนกัน
มันยังไงวะ
รู้ไหมใครฆ่าอารยา
เออ
พยูน
เออ
ไม่ได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกแล้วไปดิ
นี่เลยเป็นจุดจุดจุดๆบอกหน่อยว่าฉันจะต้องทำ
เป็น ใคร
บอกหน่อยว่าฉัน
เช่นไร
นี
เนี่ย
จะมี
่
อ้ายบวมบวม
เช่นไร
อะไรอะไรต่อย
อ้า
อะไรต่อย
ปึ้ งปึ้ง
ไม่
พึ่งอะไร
อะไรต่อต่อจากพึ่งเฮ้ย
อีกอันนึง
เออ เอาโอ้ข้าม
ข้ามค่ะ
ข้ามข้าม
ข้ามข้าม
นี่เลยก่อนจะเป็นกบ
ก่อนจะเป็นกบ
ลูกออส
ไม่
ขอบคุณมากเลยไอ้เหี้ย
ไม่มันเป็นตัวเล็กๆดำๆ
กบที่จิ๋วลงไปอีก
กบที่จิ๋ว
กบที่ตัวเล็กลงไปอีก
ไม่ดิ มันทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เขียด
เออ
กูให้ให้เห็นชาติพันธุ์มันก่อน
นี่เลย
ฉันชอบกิน
นี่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 
ร้านป้านีฉันชอบกินร้านป้านี
นี่นี่
ของดีสุราษฎร์อ่ะ
หอยนางรม
เออ
เออ
ของดีสุราษฎร์ถูกแล้ว
ไม่ฉันชอบกินไง
นี่เลยน้องทักษิณ
นี่
ปูปู
เออ
เออ
นี่เลย
เออเทอร์โบ แต่มันมัน
หอยทาก
เออ
เออ เด็ดเทอร์โบเลยเนี่ย นี่เลยนี่เลยมาตรอ
นี่
เป็นเพื่อนกับมาตรอ
ต้องพันต้องพัน
มาตรอ
กระทิงกระทิง
เออ ดี
หมูหมู
เออ
นี่เลย
โอ้โห
ฝนจะตกแล้วฝนจะตก
แมงเม่า
โด
ชนทิชา ชนทิชา
แมงปอ
เออข้ามไปไป
ไปต่อค่ะ
ไปกดทำไมลูก
ก็คิดว่าอันนี้ไปแล้ว
ถูกแล้ว
แมว
เอากระดึบกระดึบ
นี่นี่นี่
ตัวไหน
นอนนอน
เออ
ดูดดูด
ต่อต่อต่อ
ดูดน้ำหวาน ดูดน้ำหวาน
ต่อเมื่อกี้ต่อ แต่อันเนี้ย
ดูดน้ำหวานดูดน้ำหวาน
แมงปอเอ้ย เต่าทอง
เอาทองเฮียเลยอะ
ต่อยต่อย
สีเหลือง
ดูน้ำหวาน
โอ้ย
สีเหลืองน้ำหวานเออ
โอ้ยพึ่งพึ่ง
เออ
นี่อะไร
อันนี้ฉันก็ชอบกินเออ
หอยหอย
เออ
เออ หมดแล้ว
มัน
คนเฮียเลย
น้องตรงนั้น
อ่ะเท่ากันน่ะ
บอกว่าเป็นเพื่อนต่อ นี่เลย
ก็กูชอบกิน
แช่น้ำปลา
กูชอบกิน
ฮานามิ
กุ้ง
อืม
เดี๋ยวต้องงด เดี๋ยวต้องงดอะไรกินเจเขาจะไม่กินอะไร
ไม่กินเนื้อ
เนื้อเออ
วัว
เนื้ออะไร
เออถูกแล้วถูกแล้ว
วัววัว
นี่เลย
น่าจะเจอมันมาตั้ง
ยากกันเลยเมื่อกี้
กบ
นาน
เออ
ม้า
My Little Pony
นี่เลย
เงี้ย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 
ฮะ
ยิงแล้ว
ปู กู
นี่เลย เป็นภาษีราศีพิจิก
เออ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
ไป
แมงอะไรที่
เข้าเข้าหนังอ่ะไปซื้อหนัง
มัมมี่ภาคสองมัมมี่
ต่อยแล้วเจ็บต่อย
เราไป
ภาค
แล้วเจ็บ
ซื้อหนัง
สองที่เดอะร็อกเล่นเป็นอะไร
เวลาไปเวลาไปเข้าสารน่ะ
ไปซื้อหนังที่ไหน
เวลาไปเข้าสารแล้วเขาชอบเสียบขายอ่ะ
ไปซื้อหนัง
ไปซื้อ
จระเข้
ไม่ใช่
อ๋อ แมงปอเอ้ยแมงป่อง
เออ
แมงป่อง
เออ
เสียวขายจระเข้
ไอ้เหี้ยแบกกัน
นี่เลย
กายล่างเออ
หมาป่า เฮ้ย
อัพแอร์
แอะตัวใหญ่หน่อย
เออตุ๊กตุ๊กแก
เออแมวแมวแมวแต่ว่าอยู่บนฟ้าเหมือนเดิม
แมว แมวดาว
เออ นี่เลยมึงเลย
อะไร
มา
หมอ
ควาย
เอาควายเลยควายเลยไม่ได้อยู่ในมือ
อยู่ในอะไร อยู่ในอะไร
ควายที่ไม่ได้อยู่ในมือคือควาย
ควาย
อยู่ในอะไร
ควายบ้านนอกอะควายอะไร ควายที่ไม่อยู่ในมืออะ
ไม่รู้
มันมีอะไร
ถือศีลต้องเข้าไปในไหน
Jungle
ทิวทัศน์ทิวทัศน์เออ
ควายป่า โอ้ยควายป่า
ควาย นี่เลยตาม
กินกล้วย
จากใจมามนุษย์
ตามนู้น
มนุษย์
ค้างขาว
นี่เลย อยู่บนดิน
ร้อยขาร้อยขา
อยู่ในดินดินดินสีแดง
มีร้อยขา
ตะขาบตะขาบ
โน่มีร้อยขามีร้อย
ไม่ลึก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 
เดินช้า
ขา
กิ้งกือ
ๆ เออ เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ
ควาย
เหมือนโดนเอ็มด่าไง
ไอ้เหี้ย
นี่เลย มี
แปดขา
มีแปดขา
ไอ้รูปหลังคา
แมงมุม
ทำไมบอกสไปเดอร์แมนวะ
กูชอบกินร้านป้านี
นี่เลย เอาเลยของดีสุราษฎร์ธานีของดีสุราษฎร์ธานี
เอ็ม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 
โอ้ย ไอ้
โอ้ยสิบสี่
ไอ้สัตว์
เอ็มชอบจริงอ่ะเร็ว
เก่งมา ก
ไอ้เหี้ย
แสดงว่าไม่มีคนแพ้สิเพราะว่าได้สิบเอ็ดเท่ากันหมดเลย
ได้สี่ไหมอ่ะ
ได้สิบเอ็ดอันนี้ไม่ใช่เหรอ
หมวดอื่นอะสี่
จริง ๆ น้องต้องสิบสองเพราะน้องกดข้ามไปอันหนึ่ง
เออ
ใช่
น้องสิบสอง
เอาเป็นว่าโมฆะนะ
เออจบ
เอาวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ